สำหรับวันนี้นะคะ JiG ก็จะมาเล่า ตอนสงครามมหาเอเชียบุรพากองทัพไทย มุ่งหน้าเข้าสู่นครเชียงตุง สงครามเริ่มขึ้นเมื่อเช้ามืดวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ กองทัพญี่ปุ่น ยกพลขึ้นตามชายฝั่งทะเลอ่าวไทยครับ ส่วนทางบกนะครับ ก็มีอรัญญประเทศ ทหารไทยต่อสู้อย่างสุดความสามารถ ล้มตายไปมาก จนในที่สุดก็ไม่อาจที่จะต้านทานไหวครับ และก็ได้มีการเจรจา ยุติสงครามครับ โดยทางญี่ปุ่นบีบบังคับให้ฝ่ายไทย
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ JiG ก็จะมาเล่า ตอนสงครามมหาเอเชียบุรพากองทัพไทย มุ่งหน้าเข้าสู่